ครับช่วงนี้ก็จะไป ออกกำลังกายนะครับในการ ไปเตะตะกร้อนะครับ ไปกันเลยครับ มา มา เก็บมาเก็บ
ดูถนนครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเก็บไป
ตกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ สถานที่เตะตะกร้อเลยนะครับผม ทางนี้ผมจะขี่รถจักรยานนะครับ
มาเพชรมา
ไปแล้วครับผม รถมาครับรถมา วิ่งมาแล้วนะครับ
บายครับวันนี้ออกกำลังกายนะครับ
ไปแล้วครับ เห็นแต่ก้นนะครับ ไปแล้วไปแล้วจะวิ่งเตลิดไหมครับ ตอนนี้ วิ่งเร็วมากครับทองเพชร
เฮ้ยตลอด
นี่ครับมีแชมป์วิ่งด้วยนะครับวันนี้ ออกกำลังกายครับ โดยพวกไอ้ขี่จักรยานนะครับ
บรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้ยแคบเอาแข่งกันแคบเอา เอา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  เอา เอา
โอ้โหดูเร็วมากครับ ตามไม่ทันเลยครับ เหนื่อยแล้วนะครับ
ครับผมเราจะมาเตะจักรยานนะครับโอ้ยมาเตะตะกร้อนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ ถึงตรงที่เราจะเตะตะกร้อแข่งกันแล้วครับมา เตะตะกร้อนะครับ เฮ้ย ดูตัวเพชรเอาโม
ไปแล้วครับ
เตะ เอาเตะเลย เตะ
เอ้ย ไปแล้ว ห่าน มีรถมาครับผม
ขอเอา มา มา มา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 
โอ้รถไปแล้ว
ไปมาเลย
อุ้ยสร้างสร้าง
ดูครับ ดูครับ
สวยสวย
ดูทองเพชรครับดูทองเพชร
ไปแล้วสวย
เฮ้ยไปเลย เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าไปอันตราย เฮ้ยอย่า
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ครับผมเมื่อกี้ก็วิ่งเข้าป่าไปแล้วครับก็จับมาได้แล้วครับ ก็กลับมาคืนนะครับ
ไป
อันนี้จะวิ่งกลับ
ใส่วิ่งออกกำลังกายครับ
นะครับ
มาแค่มาจะวิ่งไปวัน
เสียงรู้สึกว่า
เอา มาแค่มา
ขอขึ้นรถนะครับ ถือไม่ขอหน่อย ได้ขึ้นรถ ก็รถถ่ายคลิปครับสุดยอดครับ
เอานี่
นี่รถจักรยานครับเท่มากครับดู ข้างๆครับ นี่ครับ
เอาแข่งกันครับ
เข้าป่าเข้าป่า โอ้โห ใจเย็นอย่ามาเร็วหลาย โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆชนชนชน ไปไหนค่อยๆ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 แหมค่อยเลยค่อยเลย
ไม่ค่อยนะครับไปเลย
ดูพ่อไหววิ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห ทองเพชรก็วิ่งตุลุดตุลุดตุลุดไปนะครับ โอ้โห ถึงแล้วแต่รถไม่มีเบรก
เฮ้ย
ไม่ไปครับไม่ไป ยังไม่ไปครับ
สีดองตัวแม่ตัวแม่ ตัวผู้ตัวผู้ดิ
มาแล้วครับตามมาแล้ว
ลองหน้าเลยตัวหนูเลย ตั้งกันเลย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เอาเลย
หยุดอย่าชนครับอย่าชน
เอานี่มา
ผู้เริ่มเดินทางครับ นี่ครับหมายว่าไปกับตา
น้องอะไรนี่
เดี๋ยวเอาเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอ้ยัง โอ้โห
โอเลี้ยง
ไม่ยาก
ชื่ออะไรชื่อดาราเลย มีย่านะครับน้องหมาตัวนู้น
มีย่านะครับ
คล้ายๆบัวหิมะ
ไป
ไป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 ต่อต่อต่อ
ไป
ตอนนี้ก็ขึ้นจักรยานนะครับ
วิ่งนะครับมาครับ แข่งกันนะครับ ไป
ฐานพระบาทตะวันนะครับผม
มานี่
ไปทางไหน
เบียดไว้เบียดไว้ดูโอ้โหเบียดไว้ครับ
โอ้ยเนาะ
ชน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 อู้ตำกล้อง
มา
ห่างตำกล้องครับเมื่อกี้ ไปครับไปครับวิ่งครับวิ่งยาวๆครับวิ่งยาวๆ แหมเอื้อทองเพชรวิ่งไล่ครับทองเพชรวิ่งไล่ จะวิ่งไล่ไปสักถึงไหนล่ะ วิ่งไล่ไปถึงไหน
เอาแล้วไปแล้วปล่อยเราจะไปทองเพชรเต็มที่เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเพชร มาตรงมา
ดูครับ วนไปวนมาครับทองเพชร นี่ครับดูมึง
ถือว่าเป็นออกกำลังกายครับ
โอ้โหดูมาครับผมแล้วไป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 แหมทองเพชร หยอกครับหยอก
มาเพชรมา
ไปต่อครับไปต่อไปครับไป
เสร็จแล้วพวกเริ่มเดินทาง
โอ้เหนื่อยมากครับ ได้กำลังเลย
เหนื่อยมากครับผมไม่เคยออกกำลังกายนะ ไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับ มาปั่นจักรยานนี้ก็เหนื่อยครับ ปั่นยังไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับเหนื่อยแล้ว นี่
แคบแล่นเลยครับ
ไม่รู้ว่าทองเพชรจะเล่นน้ำข้างหน้าไหมครับ อันนี้ทางเข้าบ้านนะครับก็มีน้ำขังนะครับผม เป็นหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อ เฮ้ยเฮ้ย เอาละครับหลังจากพักเหนื่อยมาครับ มาเล่นที่นี่ต่อ ไปแล้วครับ เข้าบ้านแล้ว เหมือนจะไม่เข้าบ้านครับ
มาเพชรมาเร็ว
มันจะไปเล่นทางนู้นต่อครับนู่นทางนู้น
มาเลยมาเลย
ต้องไปอาบน้ำก่อน กินยาแล้ว
มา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 
อันนี้ก็ถึงที่นะครับถึงโรงช้าง
เตรียมผูแล้วครับ
ล่ามก่อนนะครับ
มาฟังดิ
ล่ามโซ่ครับ โซ่เป็นโซ่พอดีนะครับไม่ใหญ่เกินไปนะครับผม
เอาสวัสดีครับหน่อยครับเพชร สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วสวัสดีครับ ดูสมาชิกแต่ละตัวนะครับ แม่ทับทิมบุญชู ใบเฟิร์นแล้วก็สีดองเงินนะครับ
มาถอย
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นซุ้มใหญ่แล้วนะครับ
มา
นี่ นี่ครับพลอยก็ ล่ามโซ่อยู่นะครับ
มาเพชรมา
ดูอาหารที่ทองเพชรกินเหลือนะครับ อิ่มจนเหลือนะครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ